สำบายดีพี่น้องป๊าด
เขามีผลยังไง
คือว่าโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยบอกได้เฮ็ดเป็นอย่างเนาะ
พ่อใหญ่หยุด ไปตื่นหมด <laughs> เขาด่านะแม่เขานอนอยู่พุ่นพ่อใหญ่เขาสิด่าเจ้าที่เขานอน
บ่ได้ข่อยเฮียงทางหลุดมือเนาะ
เพิ่น
เขาว่าจะตั้งใจเฮ็ดติ
อืม
โอ้เราก็มีทางออกอยู่แม่
ทางนั้นมันเศร้าบ่น่ะคือเป็นผู้ผู้ยังไปผู้
บ่แม่น
มันถอยไปพุ่นบอก
เนี่ยระบบ safety เขาทำมาดีตึกลง
พอดีไปเอาเขากิ๊กไปเอาถุง
นะ ตกลงตึกเจ้าว่าจังสั่นคือว่าเป็นอย่างนี้
กิ๊กไปเอาถุง แต่ถุงกับเสื้อผ้าว่าไม่เสื้อผ้าใส่
มันเห็นมาเจ็บมาตีอยู่
แต่มึงเขาน่วงยังถ้ามาเจอไหมจะแตก
เออมันจะแตกกิ๊กย่านเนี่ย
จับโยนลงมันบ่ติดหยังแต่ว่านี่ ไอ้ที่มันระเบิดอยู่นี่คือคือหัวจุกของมันหลุด
เออบัดนี้พี่เธอจะฟังมื้อนั้นกิ๊กไปจังหวัดเลยแหมไปยามพี่น้อง เลยพากันมาซื้อของตลาดสด อันซุ่มมัน ซุ่มซุ่มดอยซุ่มหยังทอดไก่ขายไหมพ่อ
อืม
ซีเมนต์อันนี้มันหลุดล่ะคิดว่ามันใหม่ทั้งหมดเลยได้แม่มานี้มันคุ้มเอาผ้าตีบึ้มบึ้มกับว่าเศร้าลูกขึ้นบึ้มบึ้มลูกแห้งพะอีหลีพ่อ
อืม จะไปหานั่นแม่มันลุกเบิ่มๆจะไปหานั่นแม่รอดกลับมาฟู่ฟู่ฟู่กันเอาผ่าคุ้มปั๊บจริงๆไหม
ผ้าเปียกที่เขาว่าให้เอาผ้าเปียก
แม่นอัดหู้ใช่ไหม
มันเอาผ้าเปียกขนาดตีไว้แม่ตีจังไดมันก็บ่บ่บ่อันนี้เลยมันก็
มันบ่คุ้มเนาะ
หรือใช้นิ้วเลยไปตีไม่ไหนตีที่ไหมคิ้วเจ้าแล้ว
เอาที่นี่
เขาเรียกว่า
<laughs> ไม่คิว
ตัดเขาเอื้นว่าตัดไฟอะไรปะ จะเข้าใจคำว่าตัดไฟไหมหมายความว่าไฟมันลุกเลยมันไม่ได้ลุกอยู่นี่มันไม่ได้ลุกอยู่สายยางเด้เจ้าเมื่อจกรัดจังสี่มันก็
อืม ลวกมองอันมันน่ะติมองอัน
แม่นเขาเขาเขาตัดไฟออกจากกัน คันเอามือบังสิมันฟูบไปมันก็สิไหม้มือเขาดิเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ได้ให้มัน
จ้ะ
ให้มันหยุดไหม
ก็ยังเลือดมันบ่เข้าไปแปะตรงนี้แถวหู
แม่นเขาไปบีบปั๊บไปสิมันให้มันปึ๊บ คือ
ปาดลูกขึ้นบักแห้งกิกยานมาสัญญาณใหม่เห็นสายไฟแม่ๆในเมืองแหม่
อืม
สายไฟย้อนต่างๆนี่คือว่าโอ๊ยใหม่ซะเนาะ
มีอย่างเดียวคือตุ่มผ้าดีๆกันอย่างว่ากันมันเป็นแบบนั้นตุ่มผ้าตุ่มผ้าดีๆกด
มัน กดลงมองหู้มัน
ลงเลย กดลงหมองหูมัน เขาเป็นเป็นผู้ผู้มันเขาคุ้มตรงนี้มันก็ใหม่ผ่ากันที่เจ้า แก๊สเพราะฉะนั้น มันไม่เป็นไรหรอกมันไม่ได้ มีแต่ว่าเราว่างแก๊สระเบิดระเบิด
สุกแล้วตินี่บัดนี้
เอาตุ้มไฟไปอย่างเฮียรถติด
จักแล้ว
อืมตอนนี้ก็คือ เรารอเฉพาะบักเขียสุก
<laughs> มะเขือน่าจะสุกแล้วล่ะ
แต่ว่าหอมมาก กะทิอะไรเนี่ย
เอามาว่า
คือบอกว่าอร่อยดี โฆษณากะทิแท้อร่อยดี
<laughs>
ซื้อซื้อวดเดียว
มันจะมากกะทิอัมพวาอยู่
รอรอประสานงานก่อน
เราประสานงาน
ขอบคุณผมไปกว่า
แม่นบ่ไปเบิ่ง
ผมไปผมก็นะครับ
ต้องเรียนบ่
ยังครับนอนหอชุ่มหมดเลยจบเลย
บ่คือว่าอีหยังก่อน
นักเรียน
สือ
หายได้ไหมเรื่องเรียนเลย
เออ
รถพยาบาลเนี่ยเขาว่าได้จอดยนเขาว่าหนีว่าได้
เออเดี๋ยวจังนอก
เข้าประตูโค้งบ่ได้
ว่าที่นี่เจ้าภาพที่ว่ารอประสาน คือเขา
เรื่องเตี๋ยว
เดี๋ยวประสาน
นั่นนี่ก็ได้เด้อเหรอถ้าไล่นี่ก็ลงดีอยู่
ไปพูดหรอครับไปได้ไม่ไปพูดหรอกจอดที่เหลือเลย
สนามเป็นตะลุมบ่เหรอ
สนามฟุตบอลเนาะ ไม่ได้ลงไปในสนาม เด็กหน่อยเรื่องเรียนหลายอยู่
เลี้ยวคอนเทนต์ไฟหักศอกเลยติ
ว่า
อยู่ทางพุ่น
พี่ลงตรงไปเนี่ย ผมถ่ายเมื่อยอกขอครับศอกนี่มันบอกว่าอะไร
เอาบ่ได้บ่ได้
แต่ไฟมันต่ำ
เดี๋ยวคุณแม่ฟ้าเนี่ยตาม
ของไผ
เอาไปไปยังเอายัง
นี่บักฮุงเหรอ นี่บักฮุง
ใช่เลยวะ
นี่บักฮุงไหม
บ่ได้ว่าเสียวนี่ก็ว่าต่ำใส่แม่ก็ถามซื่อๆบ่ได้ว่าเสียวได้ผาดเอาก็ได้บ่คุ้มบ่ได้
นี่บักฮุง
ไปไม่อยากตามแน่
ที่ไหนล่ะบ่คุ้มอ่ะ
นี่ไหม
นี่ดูคำตาย แม่ฟ้าแม่ตาม
เออนักเลงแต่ว่า
โอ้ยอยากกินทุเรียนเลย
โอ้ยทุเรียนก็ซื้อกินแล้วครับ
คือว่าเขาสวน
เข้าสวนกินมันก็วันสุกร์เนาะถามซื้อเพิ่นเพิ่นก็บ่ขายให้นี่มันหอดย่ำไหม บ่ได้กินจักหน่อย ไปเบิ่งซื่อ
เฮ็ดดีๆได้ไงเอ้ยมันกินได้
โอ้หลายคักหลายเนี่ยๆเขาบ่ขายจังว่ามันหอดย่ำแม่
เจ้าดิ
อีหยัง
บักทุเรียน
เรื่อง
มันบ่ได้ครบรอบมันน่ะนะบ่ได้หอด
บักทุเรียนก็ได้กินแล้วล่ะ
งานเฮา
ก็กินซ้ำนั่นล่ะ กินก็ได้เพราะ
นอนอยู่ใน
ผู้เดียวกันนั่นแล้ว
ศาลา แต่ว่า
เขาได้กินหลายก็ผมเห็น
เป็นเงียบๆอยากกินแต่เห็ดล่ะเนาะ อยากกินเห็ดกับอึ่ง
แล้วรู้แล้วมื้อนี้เขาเริ่มบ่ได้หยังแค่แนวตินี่ซักผ้าซักแพรก็บ่ได้
โอ้อากาศคือเป็นสิว
รถคันหนึ่งก็ยังอันหมวกบ่มีก็ยังเป็นจัง
รถคันใดหมวกมีเถอะ
คันนั้นล่ะคันโตหมวก เป็นหัวโตคนรีบ มีหมวกน้ำเขา
รถเจ้าว่ามีคนอยู่เด้อแม่
บ่มีน่าสิเอาอีกแล้วล่ะบัดนี้
เราบ่รับดอก
อืม หนูโทรหาประธานกกกตลเด้
ฮะ
ประธานกตกตลเด้
บอดบ่
อืม
ต่อคือว่าต่อคือว่าสิคุยอยู่ เดี๋ยว
จะโทษสายตรงโลดลองเบิ่ง
อ๋อ
หาหาอิหยังของพระท่านเลยบ่
เออประท่าน
เออประธานกตกตกตกลแล้ว
<laughs>
ก็เหตุการณ์ที่เราฟังเราบอกให้เขา เอื้อนไปสอบเลย
ปล่อยไว้โดนบ่ได้เด้ว่าติ
อืม
อ่านไปลักเอาของผู้ใหม่อีก เจ๊งอีกละ ว่างแล้วด้านอยู่ดอก หาเขาบ่หูเนาะ เขาก็สิถือใจซื่อคือเจ้าอีกละแม่เอ้ย เสียอีกละพี่น้องเอ้ย ท่องมีหนุ่ยก็ได้
ต้นยาง ต้นไม้ต้นหลายๆคน
เดี๋ยวนี้ เฮากำลังวนเวียนอยู่รถเฮาอยู่
อืม
<laughs> ว่าสิขึ้นไปดีหรือบ่ขึ้น
ว่าจะซักผ้าหรือบ่ซักผ้า
<laughs>
แต่ที่แน่ๆเข้าห้องน้ำอยู่ตั้ง
แต่เอาเด้ ที่แน่ๆเราสงสัยเรามีอะไรสงสัยบางอย่าง
อาจเป็นไปได้
ฮะ
อาจจะเป็นไปได้
อาจเป็นไปได้ปะนะ คือว่าเป็นแต่ย่านเตะ ขณะนี้เรากำลังสงสัย อะไรบางอย่าง เดี๋ยวพี่น้องเรามีหลักฐานอะไรบางอย่างแล้ว เรารู้หลักฐานอะไรบางอย่างแล้วพี่น้องเรื่อง ท่องเมนุยเสีย มีเบาะแสแล้วพี่น้อง เรามีเบาะแสแล้วเรารู้เบาะแสแล้วพี่น้อง ว่าท่องเมนุย ไปจังใดมาจังใด เดี๋ยว เดี๋ยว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 พี่น้องก็สิฮู้ ต่อไปนี่ว่าแม่น ผู้ใดเนาะพี่น้องเอ้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้องทีมงานเฮา